สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้เปลสนามผมนักเรียนจากอมรินทร์ทองเพลง เลขที่สี่สิบหก หมายเลขหนึ่งครับ
ผมนักเรียนจากอาชีพกลุ่มเพชรเลขที่สี่สิบเจ็ดหมายเลขสองครับ
ผมนักเรียนจ่าอินทัศน์วิทยาบำรุงเลขที่สี่สิบแปดหมายเลขสามครับ
ผมนักเรียนจ่าอินทรวัฒน์ ยีรนนท์เลขที่สี่สิบเก้าหมายเลขสี่
ครับ
ไปชมคลิปกันเลยครับ โดยมีครูที่ปรึกษาคือเรือเอกจำนวนจันจุติครับ ต่อไปไปชมคลิปกันเลยครับ
หยิบเป้ เป้ ขวาอัน หน้าวิ่ง ขวาอัน ก้าวหน้าสองก้าวตั้ง ก้าวซ้ายหนึ่งก้าวแล้วนั่งย่อ หยิบเป้ มือไกลตัวคว่ำมือใกล้ตัวหงาย แล้วก็สลับมือ ลุก อยู่ท่าแบกเป ดิ่งเป้ ซ้ายหัน แบกเป้ ดิ่งหน้าวิ่ง เป้ ซ้ายหัน แบกเป้ ดิ่งเป้ ซ้ายหัน แบกเป้ มือข้างขวาตั้งฉากขนานกับพื้นโลก
กลางเป
กลางเป้
พวกเปหมายเลขสองตบเท้ามาด้านหน้าสองเก้า
พวกเป้หมายเลขสามตบเท้ามาด้านหลังเก้า
พวกเปหมายเลขสองยกขึ้นมาในลักษณะท่าลำ
และพวกเป้หมายเลขสามทำการพาดเป้ ไปที่พวกเป้หมายเลขสอง
จากนั้นพวกเปหมายเลขสอง กลับหลังหันเข้าหาเป
หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสี่หันหน้าเข้าหาเป
จากนั้นพวกเปหมายเลขสี่ทำการประคองเป
พวกเปหมายเลขสองและสามแกะสายรัดเปออก จากนั้นกางเปออก หันเปเข้าหานายพวกเปหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขสองและหมายเลขสามทำการเบี่ยงตัวออก หมายเลขหนึ่ง ทำการยันฐานเป สี่คนที่เปรียบยมที่
สี่คนที่เป็นลำที่
เตรียมวาง
เตรียมวาง
วาง
วาง
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขสอง
หมายเลขสอง
หมายเลขสี่
หมายเลขหนึ่ง ทำการประเมินผู้ป่วย คุณคุณคุณ คุณคุณคุณ เมื่อประเมินเสร็จแล้วให้เรียกหมายเลขสี่เข้ามาช่วย หมายเลขสี่ครับ และหมายเลขสองหมายเลขสามนำเปเข้ามา เตรียมยกผู้ป่วยขึ้นไปทางซ้ายประจำที่
เตรียมยกผู้ป่วยขึ้นไปด้านซ้ายประจำที่
เตรียมยกผู้ป่วย
ยกผู้ป่วยให้พ่วงเปหมายเลขสอง สาม สี่ พันเข่าด้านขวาขึ้นมา จากนั้นนำมือมาทาบวัดผู้ป่วย จากนั้นนำมือสอดใต้ตัวผู้ป่วย
เตรียมยกผู้ป่วย
เตรียมยกผู้ป่วย
ยกยก หมายเลขหนึ่ง วิ่งไปหยิบเปสนามมาวางใกล้ตัวผู้ป่วย จะมาผู้ป่วย
หมอป่วย
ห้อง
ให้ไหล่ผู้ป่วยอยู่ตรงกับฐานเปด้านบน จากนั้นติดสายรัดเปให้ผู้ป่วยติดจากบนลงล่าง ปรับให้พอดีไม่หลวมเกินหรือแน่นเกิน และเก็บสายรัดไป
สี่คนที่เป็นที่
สี่คนที่เป็นที่
เตรียมยก
ยก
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 อ่าเดิน เอา หยุด เดี๋ยวมาโอ้
เอ็มมอง
วาง
เออ ครับ
ตัด ยก
เอ็มยก
ยก ยกยก
ยก
เปลี่ยนเป็นสองคนที่ปีจำที่
เปลี่ยนเป็นสองคนยืดไปแบบนี้
เปลี่ยนสองคนที่ปีจำที่ อ่าหนึ่ง เอาหยุด เปลี่ยนเป็นสี่คนที่ปีจำที่
เปลี่ยนเป็นสี่คนยืดไปแบบนี้
สี่คนที่ ยังมาโอ้
เอ็มมอง
วางโอ้ ยก
เอ็มยก
ยก
ยก
เตรียมแบกไป
เอ็มแบกไป
ไป
ไป
ห้าหนึ่ง เอาหยุด เตรียมรถเฟ
เตรียมรถไป
รถเฟ
รถไป
เตรียมวางโอ้
เอ็มมอง
ออก เตรียมยกผู้ป่วยลงจากเปลทางด้านซ้ายประจำที่
เตรียมรถผู้ป่วยจากการเป็นสถานที่ จากนั้นแกะสายรัดผู้ป่วยออก จากนั้น หมายเลขสองสามสี่เอามือเข้ามาวัดผู้ป่วย จากนั้นนำมือสอดใต้ตัวผู้ป่วย
เตรียมยกผู้ป่วย
เตรียมรถผู้ป่วย
ยก
ยก
จากนั้นหมายเลขหนึ่งทำการยกเปลออกจากผู้ป่วย ไปทางด้านปลายเท้า เตรียมวางผู้ป่วย
อย่ามองผู้ป่วย
วางผู้ป่วย
ผู้ป่วย
หมุนไป
หมุนไป
พวกเปทุกนายหันหน้าเข้าหาเป หมายเลขสองและหมายเลขสามหยิบเป ทำการ หันฐานเปไปทางด้านหมายเลขสี่
หมายเลขสี่ทำการ ดันฐานเป
ทำการเก็บสายรัด หมายเลขหนึ่งทำการประคอง
หมายเลขสี่ทำการรีดเป
หมายเลขสองและหมายเลขสามทำการ เก็บสายเป อึ๊บ
จากนั้น หมายเลขสองโยนเปให้หมายเลขสอง จากนั้นกลับไปยืนในรูปแบบแถว อึ๊บ
เก็บเป้เก็บเป้ อีเป้ สองคน แปดเป้ เก้าสี่ เป้ สองคน แปดเป้ โอ้ยออน เก้าสี่